สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่ BIO 5 Minutes ชีวะเข้าใจง่ายภายใน 5 นาที คลิปนี้เรามาแบ่งเซลล์กันนะคะ การแบ่งเซลล์เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น 2 ขั้นตอนนะคะ 1 เลยก็คือจะเป็นการแบ่งนิวเคลียสหรือสารพันธุกรรมภายในเซลล์ของเราและ 2 จะเป็นการแบ่งไซโตพลาซึมนะคะ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยเขาก็มีชื่อของเขานะ การแบ่งนิวเคลียสเราจะเรียกว่า karyokinesis kinesis มันก็คือแบบตัดนะคะ karyo ก็นิวเคลียส ส่วนแบ่งไซโตพลาซึมเรียกว่าไซโตไคเนซิสนะคะ ทีนี้ในการแบ่งนิวเคลียสอะค่ะ เขาจะแบ่งออกเป็น 2 อย่างก็คือไมโตซิสและก็ไมโอซิสนะคะ ไมโตซิสเนี่ยเราแบ่งเพื่อเติบโตชุดโครโมโซมตอนที่เป็นก่อนแบ่งกับหลังแบ่งจะเท่ากันนะ ส่วนไมโอซิสเราจะแบ่งเซลล์นี้เพื่อสืบพันธุ์ ดังนั้นเซลล์ตอนแรกกับเซลล์ตอนที่สุดท้ายเซลล์ลูกที่ได้มาเนี่ยโครโมโซมจะลดลงครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวคลิปถัดไปพี่จะอธิบายอย่างละเอียดเลยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ ทีนี้เราก่อนที่เราจะไปแบ่งเซลล์กันเนี่ยเราก็ต้องมารู้จัก นิวเคลียสอย่างละเอียดสารพันธุกรรมในนิวเคลียสก่อนเนาะว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าเราจะได้เข้าใจขั้นตอนการแบ่งเซลล์ได้ดียิ่งขึ้น เรามาดูส่วนประกอบของโครโมโซมกันก่อนนะคะ โครโมโซมเนี่ยมาดูรูปที่พี่วาดรูปแรกก็จะเป็นน้องปาท่องโก๋แล้วเขาก็จะมีขาเรียกว่าโครมาติดค่ะ แล้วก็ถ้าเขามีขาที่มันเหมือนกันอีกข้างหนึ่งเราก็จะเรียกว่า sister chromatid นะคะ ตรงกลางของเขาเรียกว่าเซนโทเมียร์และมีโปรตีนที่ชื่อว่าไคนีโตคอร์นะคะ ทีเนี้ยโครโมโซมอะค่ะพี่จะต้องให้น้องรู้จักก่อนว่าเขามี 2 รูปแบบนะ แบบที่ 1 ก็ได้หรือแบบที่ 2 ก็ได้ แบบที่ 1 ก็เรียกว่า 1 โครโมโซมค่ะ แบบที่ 2 ก็เรียกว่า 1 โครโมโซม ก็คือมันอาจจะอยู่เป็นปาท่องโก๋หรืออยู่เป็นแท่งเดียวก็ได้เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่ามันอยู่ในช่วงไหน ถ้าเป็นโดยทั่วไปแล้วมันจะอยู่ในรูปแบบที่ 2 นะคะ มันก็ไม่ได้ ก็คือมันก็จะมีแค่เป็นแท่งเดียว แต่ถ้าเวลามันจะแบ่งเซลล์เมื่อไหร่ มันก็จะแปลงร่างไปเป็นแบบที่ 1 นะคะ ก็คือจะมี sister chromatid เพิ่มเข้ามา ก็คือจำนวนโครโมโซมเนี่ยก่อนเตรียมพร้อมแบ่งเซลล์เนี่ยก็จะเห็นว่ามี 1 โครโมโซมเนาะ ช่วงพอมันเตรียมพร้อมแบ่งเซลล์มันก็ยังคงเป็น 1 โครโมโซม แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นก็คือมี sister chromatid เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้ในการจะแบ่งเซลล์อะค่ะ มันก็จะต้องแบ่งนิวเคลียสก่อนนะเนาะ การแบ่งนิวเคลียสเนี่ยไม่ว่าจะไมโตซิสหรือไมโอซิสก็จะมี cell cycle แบบนี้นะคะ ตามรูปสีแดงที่พี่วาดออกมาให้ดูเลย จะมี 2 ระยะ 1 เรียกว่าระยะ interphase ซึ่งอันนี้ประกอบไปด้วยระยะ G1 ระยะ S และระยะ G2 G1 เป็นระยะที่สังเคราะห์สารต่างๆนะคะ ให้มีเพิ่มขึ้นและระยะนี้จะมีเซนโตเมีย ขอโทษค่ะ เซนโตโซมไหมล่ะ เซนโตโซมคืออะไรก็คือไซโตสเกเลตันชนิดหนึ่ง อย่าลืมกลับไปทวนคลิปนั้นนะคะ ตรงนี้จะมีเซนโตโซมแบ่งเป็น 2 ชุดค่ะ เพื่อที่พร้อมจะ แบบ ส่ง spindle fiber เพื่อดึงโครโมโซมน้องปาท่องโก๋ของพี่แยกออกเป็น 2 ส่วน ส่วนระยะ S จะเป็นระยะที่มีการ copy DNA เพิ่มเติมนะคะ ถ้ามีการหดตัวเป็นโครโมโซมจะได้เป็นน้องปาท่องโก๋2ขาแล้ว แต่ตอนนี้เขายังไม่ได้หดหรอกค่ะ ส่วนระยะ G2 นั้นจะเป็นระยะที่สร้างสารต่างๆเพิ่มเติมอีกนั่นแหละ แล้วก็สร้างออร์แกเนลให้มากขึ้นมากขึ้น เวลาแบ่งเป็น2อันมันจะได้แบบมีเยอะเหมือนเดิม เหมือนแบบปกติเซลล์เดียวมีเท่าไหร่ก็จะได้มีเหมือนเดิมเนาะ ถัดมาค่ะ จาก interphase เสร็จแล้วเราก็จะเข้าสู่ระยะ M phase ตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้ไมโทซิสและไมโอซิสแตกต่างกัน ตรงนี้เขาจะแบ่งออกเป็น 4 ระยะนะคะ มีโปรเฟสค่ะ มีเมตาเฟส นะคะ แล้วก็มีแอนาเฟส และสุดท้ายเราก็มักจะจำกันว่าทีโลเฟสค่ะ เทโลเฟส สำหรับคลิปหน้านะคะ พี่จะพามาดูว่าโปรเฟส เมตาเฟส แอนาเฟส เทโลเฟส ของไมโตซิสและไมโอซิสนั้นเขาแตกต่างกันยังไงค่ะ สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ